สุ่มเวลาชีวิตงั้นเหรอ ทำไม ฉันได้สามชั่วโมงเอง ฉันต้องไปบอกเพื่อนๆ
ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องร้องไห้
เออ ฉันขอโทษนะที่ขัดจังหวะ
มาแล้วหรอนางตัวดี
หน้าด้านนะ
เออ มีอะไรหรือเปล่าเหรอ
มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรออีซินแคลร์
ก็มึงนั่นแหละที่แย่งเวลาชีวิตของเมแกน
อะไรนะ ฉัน
มึงหุบปากของมึงไปเถอะ
ไม่เป็นไรทุกคนฉันโอเค ฉันว่าพวกเรามาบอกเวลาชีวิตกันเถอะ ฉันเหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์
ฉันเหลืออีกห้าสิบปี
ฉันเหลืออีกหนึ่งร้อยปี
ฉันเหลืออีกเจ็ดสิบปี
ส่วนฉัน
มึงพอเถอะกูไม่อยากฟัง
ทุกคนเราไปเล่นเกมสี่คนกันไหม
ได้สิฉันเบื่อน้ำหน้าคนขี้ขโมย
สุดท้าย คนที่ฉันรักก็พากันทิ้งฉัน ฉันแค่อยากจะมาบอกพวกเธอเท่านั้น ว่าฉันรักพวกเธอทุกคนถึงพวกเธอจะไม่รักฉันแล้ว ฉันขอให้พวกเธอ มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขนะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากเลยทุกคน
และอีนางซินแคลร์มันหายหัวไปไหน
พูดปุ๊บมาปั๊บตายยากนักนะมึง
ไม่หรอก เดี๋ยวฉันก็คงไม่อยู่แล้ว
เปิดเผยเวลาชีวิต
อะอะไรกันซินแคน
ฉันขอโทษนะ ทุกคน
ซินแคลร์เหลือเวลาชีวิตแค่หนึ่งชั่วโมงงั้นเหรอ
อีเมแกนมึงหรอพวกกูหรอ
ทำไมล่ะอีซินแคลร์มันได้ทุกอย่าง ส่วนฉันเคยได้อะไรไหมก็ไม่ มึงทำให้ซินแคลร์ต้องตาย ทำขนาดนี้มึงยังไม่สำนึกอีกเหรอ
มึงแม่งไม่เคยสำนึกเลยนะอีเมแกนอีเฮีย มึงน่าตายมากกว่าซินแคนอีก ไอสัตว์
ทิ้งมันให้ตายอยู่ตรงนี้นี่และไปกันเถอะพวกเรา
อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลาก่อนนะทุกคนฉัน รักทุกคนมากๆเลยนะ น่าสงสารนะ ช่างอายุสั้นจริงๆ
นี่ไงห้องของซินแคน
พยาบาลคะเพื่อนของหนู
ฉันขอโทษนะ